สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้มาเบิ่งรถแม็คโครเนาะ รถแม็คโครทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดคลองเก็บน้ำเนาะ คลองเก็บน้ำประปาในหมู่บ้านเนาะ ปีนี้บ่ได้เอาออกเนาะ น้ำ ทุกปีสิไล่จอกออกเนาะ ปีนี้บ่ได้ไล่จอกออกเลย ปีนี้ฮกอื้อคือเนาะ ฮกหลาย เลยได้ว่าจ้างเพิ่นเนาะ จ้างรถแม็คโครเพิ่นมาทำความสะอาด ยังหลายอยู่พี่น้อง ยังหลาย แล้วมาแต่พู้น แล้วก็มาพี้เนาะ มาพี้ แม่นเบิดล่ะพี่น้องนี่ แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย ฮอดหน้าอุโบสถเนาะ ฮอดถึงหน้าอุโบสถพี้ล่ะ แม่นเบิดล่ะพี่น้อง มีแต่ป่า จอกป่า หญ้าคาเนาะ หญ้าคามันเกิดเนาะ หญ้าคามันเกิด รถแม็คโครกำลังเริ่มทำงานมื้อนี้เนาะ ก็ดีอยู่เนาะ เพิ่นเอาออกมาหลายเติบอยู่ ไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กว่าสิเสร็จก็อีกนานอยู่เนาะ กว่าสิพู้นล่ะ ถึงตาน้ำ ถึงต้นบักพร้าวพู้นเนาะ อยู่ไกลๆ พู้นล่ะเนาะ ก็รอบคูหนองนี่ล่ะเนาะ อ่างเก็บน้ำประปาเนาะ อ่างเก็บน้ำประปาของหมู่บ้านเนาะ ของหมู่บ้าน กำลังโกยขึ้นทีละน้อยละน้อยเนาะ มันสิไหลไปเองเนาะ อีกประมาณหลายมื้ออยู่เนาะ อีกครึ่งเดือนคือจั่งใดบุ เป็นเดือนที่ประมาณครึ่งเดือนแล้วเนาะ บ่พอเดือน แล้วก็แล้ว รถแม็คโครมันเที่ยวอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณทุกคนทุกคนเนาะ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ ไว้คลิปหน้านะครับเนาะ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอยุติแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ